ยัง ยังครับยังครับ ติดกาวแค่ขอบบนนะ อย่าลืมนะลูกนะ ขอบบนนะ เดี๋ยวจะคั่นหนังสือไม่ได้เนาะแล้วก็แจกเส้นๆเลย เส้นอยู่ข้างในถุง หยิบได้เลยลูก เกินก็ลง หนูก็จะฉีกก็ได้ หนูจะฉีกออกก็ได้ อ่ะ
หลุดเลย
ไอ้ยะ กาวไม่ติดซะแล้ว ติดบนกระดาษสีแดงมา เดี๋ยวคุณทำให้ มา
กอกอมา
ตรงไหน เอาอ่ะ น้ำเหลืองนะ
อันใดสีแดง เอ้ยอันใดสีนี่
อืม
สีเขียว ใช่ปะ
ติดขอบนี่ติดตรงกระดาษสีแดงนะลูกนะ ชิว น้องติดไม่ได้ช่วยน้องติดนะ ตรงขอบสีแดงเนาะ ขอบกระดาษสีแดงตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ใช่ไหม ของเพื่อน แล้วติดตรงสีดำลูก อ่ะแจก ใครติดขอบกระดาษสีดำเสร็จเรียบร้อยแล้ว